สำหรับวิธีต่อใช้งาน โฟโต้สวิทช์ หรือว่าสวิตช์แสงตัวนี้นะครับ อันดับแรกเรามาดูสีของสายไฟก่อนเลยนะครับโหลดเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ จ่ายไปที่หลอดไฟ neutral เป็นสีขาวครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายลายเป็นสีดำนะครับ ก็คือเส้นนี้อ่ะเรามาเริ่มต่อกันเลยครับ สีดำเป็นเส้นลาย สีขาวเป็น neutral สีดำเข้าลายครับ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ สีขาวเข้า neutral ครับ เสร็จปุ๊บนะครับ สีแดงไปจ่ายโหลดก็คือหลอดไฟตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงจ่ายไปที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งขั้วของหลอดไฟครับไปครบวงจรที่ neutral ครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เข้าบนหรือว่าเข้าล่างก็ได้นะครับเป็นเส้นเดียวกัน เรียบร้อยครับตามนี้เลยนะครับมาลองทดสอบการใช้งานดูครับ สมมุติตกกลางคืนนะครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ปิดไว้เลยแบบนี้ เห็นไหมครับ ไฟติดแล้วครับอ่ะสมมุติพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนเช้า เนี่ยครับอลองอีกรอบหนึ่งมันจะหน่วงนิดนึงนะ เนี่ยครับ ไฟติดแล้วครับ พอตกตอนเช้า ไฟก็จะดับเองอัตโนมัติ นี่คือวิธีการต่อใช้งาน โฟโต้สวิทช์ หรือว่าสวิตช์แสงตัวนี้นะครับ ช่วยเปิดปิดไฟให้เราอัตโนมัติ แล้วยังช่วยเราประหยัดไฟด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ